สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ไมค์นะคะ ชื่อ
ชาแนลค่ะ
วันนี้เราก็จะมาร้องเพลงอิจฉากันค่ะ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ชาแนลเปิดได้เลยค่ะ รู้สึกกลัวสิ ฉันรัก
คน
อย่างฉัน ถ้าคิดว่ารักทำใจ คงเป็นเขาคนเดียวเลยใช่ไหม มีใครมาแทนที่เขาได้เลย แต่แล้ว
เจ็บที่ว่าฉันเขาเจ็บที่ว่ารักไม่ไปต่อ
ทั้งสองเท่านั้น คือฉัน ไม่ต้องคนอิจฉา เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉา ที่เธอรักเขา
ฉันไม่ก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา
มันอิจฉา ที่เขาได้ใจ ไปครอบครอง
ที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง
ที่เธอยังคงเหลือเขา
ที่ว่าเราไม่
ไปต่อ แต่สองนั้นเธอ กันใช่ไหม ฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉา ที่เธอมีแต่เขา